ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
ผิวสวยปังครีมแตงโมใช้ดีต้องซิสต้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมฟีรัศดรนอสุวรรณทางหน้าจอ Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง นะครับที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วย แต่ตอนนี้นะฮะเรามีข่าวบันเทิงร้อนๆที่รอเสิร์ฟอยู่แล้วนะฮะกับช่วงของบันเทิงออนสเตจไปกันเลยครับ
ทั่วโลกแห่จับตามอง ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง UMG หรือ Universal Music Group ได้โพสต์ภาพลิซ่า Blackpink หรือลิซ่าลลิษามโนบาล ลงใน อินสตาแกรม Official ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ปรากฏออกไปนั้น ได้กลายเป็นประเด็นที่ถูกกล่าวถึงในวงกว้าง ที่สำคัญคือยิ่งเป็นการตอกย้ำกระแสข่าวลือว่าลิซ่าอาจจะไม่ต่อสัญญากับค่าย YG Entertainment สำหรับ Universal Music Group นั้นเป็นค่ายเพลงยักษ์ใหญ่สัญชาติอเมริกา ที่ประกอบไปด้วยศิลปินชื่อดังระดับโลกไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็น Taylor Swift Lady Gaga Maroon ไฟว์ Justin Bieber โดยมีสื่อชั้นนำของประเทศฝรั่งเศสที่ผลิตคอนเทนต์แบบครบวงจรเป็นเจ้าของอยู่ นอกจากนี้แล้วลิซ่ายังเคยทำงานกับ Interscope Records ค่ายในเครือของ Universal Music Group ที่เป็นผู้จัดจำหน่ายงานของ Blackpink นอกจากนี้ลิซ่ายังเคยทำงานกับ Interscope Records ค่ายในเครือของ Universal Music Group ที่เป็นผู้จัดจำหน่ายของ Blackpink นอกทวีปเอเชีย อย่างไรก็ตาม รูปที่มีการโพสต์ออกไปนั้น นอกจากจะมีการแท็ก ไอ จี ของลิซ่าแล้ว ยังมีการแท็ก ไอ จี ของวง Blackpink อีกด้วย ทั้งนี้ก็ต้องรอติดตามกันว่าลิซ่าจะยังต่อสัญญากับค่าย YG Entertainment อยู่หรือเปล่า หรือจะย้ายไปซบอกค่ายใหม่